ใจเย็นๆก่อน โชคดีที่ข้ามารู้ตอนนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราก็มันคงจะแย่ยิ่งกว่านี้ซะอีก ตอนนี้โจฟานเองก็บาดเจ็บสาหัส แล้วเขาไม่ได้เป็นภัยคุกคามอะไรต่อข้าแล้ว ถ้าข้าสามารถจัดการกูซานตงได้ เท่ากับว่าข้าทำลายภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงสองอย่างไปได้ในคราวเดียวกัน ฮ่า กูซานตงข้าได้ยินเสียงเล่าลือเล่าอ้าง ถึงความทรงพลังของเจ้า ข้าอยากจะลองด้วยตัวเองซะเหลือเกิน ในตอนนี้ตอนที่บ้านเมืองกำลังระส่ำระสาย ข้าจะขอชิงฉายาไร้พ่ายมาจากเจ้าก็แล้วกัน ในช่วงเวลา3 ศตวรรษที่ผ่านมา ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวเลยที่กล้าพูดจากับข้าแบบนี้ ไอ้เจ้าปลาไหลเดนตายรอให้ข้าไปเด็ดหัวของเจ้าอยู่ตรงนั้นซะนะ ซานจือน้อย กายาเพชรก้าวมังกรของเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมากทีเดียว เพราะงั้นจงจำไว้ด้วยว่า เฮ้ยข้าไม่สนแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่ามาเลย ย่า เฮ้ย เอ้ย ขนาดข้าใช้พลังของกายาเพชรก้าวมังกรแบบสุดพลังแล้ว ยังทำให้กูซานตงกระเด็นถอยหลังไปได้เพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นเอง สมกับคำล่ำลือฉายาของเด็กปีศาจไร้พ่ายจริงๆช่างแข็งแกร่งอะไรแบบนี้ นี่เขาต้านพลัง 80% ของข้าได้ยังไงกัน มันเป็นไปไม่ได้ เฮ้ย ขอข้าลองอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ฮะไอ้เจ้าเด็กโง่ ใครกันล่ะที่คิดจะสู้กับเจ้าแบบซึ่งหน้า ฮ่า เอานี่ไปกิน ฮ่า ฮ่าฮ่าเจอหางของข้าเข้าไปขนาดนั้น ต่อให้เจ้าจะได้ฉายาเด็กปีศาจไร้พ่ายก็ตาม ในท้ายที่สุดแล้ว เจ้าก็ต้องบาดเจ็บบ้างละ เจ้าเด็กนี่มีความคิดง่ายๆ แล้วก็โจมตีแบบตรงไปตรงมา แต่ว่าเขาไม่ใช่คนที่จะบาดเจ็บอะไรง่ายดายขนาดนั้นหรอกนะ ฮะ เอ้ยบ้าจริง นี่มันเจ็บจริงๆเลยนะ เขาทำแบบนั้นได้ยังไงกันเนี่ย แล้วทำไมหางของเขาถึงแข็งขนาดนั้นกัน ไอ้เจ้านี่ มันเป็นปีศาจแบบไหนกันแน่เนี่ย ข้าต้องช่วยกระตุ้นซานจือน้อยซะหน่อยแล้ว ซานจือน้อย ไอ้เจ้าหมอเนี่ย มันเรียกเจ้าว่าเจ้าโง่นะ เขาช่างเป็นผู้ที่ไม่กลัวตายเอาซะเลย ไร้สาระน่าข้าพูดแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เฮ้ยนี่เจ้า เจ้าพูดว่ายังไงนะ บ้าจริง ในเมื่อกรงเล็บของข้ากับหางของข้าไม่ได้ผล งั้นข้าต้องใช้คลื่นพลังทำลายล้างซะแล้ว
ฮะ เจ้านั่นคิดจะทำอะไรอีกนะ
ฮ่าคลื่นทำลายล้างมังกรปัตตภี
หืม ไอ้เจ้าปลาไหลเฒ่า เจ้ากล้าดียังไง ถึงเรียกข้าว่าเจ้าโง่กัน ฮะ เอามันกลับไปกินเองซะเถอะย่า นี่แน่
อ้า
ฮะ ไอ้เจ้าปลาไหลเฒ่าเอ้ย ข้าใช้หัวคิดเป็นเหมือนกันแหละ เพียงแต่ว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่คู่ควรให้ข้าทำแบบนั้นไงหืม โอ้โห <laughs> ปกติแล้วข้าชอบทำตัวหยิ่งยโสโอหังผยองไปทั่ว แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าลูกชายของข้าแล้วก็ไร้ความหมาย ความแข็งแกร่งนั้นจะเหยียบย่ำทุกสิ่ง ใครมันจะไปมัวเสียเวลาใช้หัวสมองของตัวเองกัน ในเมื่อหมัดของตัวเองและพลังของตัวเองนั้นเพียงพอแล้ว ต่อให้เจ้าจะวางแผนเจ้าเล่ห์นับร้อยนับพันแผน เมื่ออยู่ต่อหน้าพลังที่เด็ดขาดแล้วมันก็ไร้ความหมาย ซานจือน้อย พ่อของเจ้าคนนี้ต้องยอมเจ้าเรื่องนี้เลย